สองนับ
ครับ
นับดิ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องการแกะแบตเตอรี่นะครับของ iPhone หก Plus นะครับ หก Plus ห้า เอส นะครับ iPhone หก นะครับ ใช้วิธีแกะแบบนี้ครับ safety ที่สุดนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมี สามจุดตรงนี้นะครับ เป็นเทปกาวนะครับ ติดไว้นะครับ ให้เราดึงออกแบบนี้ครับ อาจจะใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้ครับ ม้วนไว้นะครับ แล้วก็ดึงออกมา ดึงเป็นลักษณะ อ่าทะแยงครับ ไม่เกินสามสิบองศานะครับ ถ้าเกิน ถ้าสูงไปนะครับ เดี๋ยวคอแบตจะหักนะดึงออกมาประมาณนี้ครับ สามส่วนเห็นไหมครับ ปั๊บนะครับ ดึงนะครับ ดูตรงนี้ ดึงอย่าให้มันขาดนะครับ ครับ เห็นไหมฮะ ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปงัดนะครับ เดี๋ยวแบตจะเสียรูปนะครับ อีกที่หนึ่งครับ สำหรับ user ที่ต้องการจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เองนะครับ แกะแบบนี้นะครับ เคสก็ไม่เป็นรอยนะครับ ทำขาดแล้วก็ ดึงใหม่ ครับดึงออกมาเลยครับ นะเสร็จแล้วนะครับ ได้แบตเตอรี่เห็นไหมครับ ออกมานะครับ เคสไม่เป็นรอยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวแบตไม่มีการเสียหายนะครับ บางคนก็จะใช้งัดจากตรงข้างนะครับหรืองัดฝั่งนี้กับปิ้นบอร์ด ซี บี อันตรายนะครับ แล้วตรงนี้เคสก็จะเป็นรอยนะครับ เนี่ยครับ การแกะเป็นแบตทุกวิธีนะครับ ขอบคุณครับ